อุด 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 นะ ได้ยินดูพี่น้องเสียงเพิ่น ได้หรือยังลูกฮะ โอ้ ยังบ่ได้บ่ มันเจ็บท้อง โอ้ย ถ้าเกิดว่ามันได้ลูก โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้สักโต หือ ได้แล้ว เห็นลูกน้อยแล้ว ได้สักโต อุด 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 มันมีหมูตัวหนึ่ง มื้อวานนี้เห็นท้องนักเอเล่เอเล่ เป็นตาได้ลูก ก็เบิด เฮาก็ไปหาเบิ่งเนาะ มันทุ่งนามันกว้าง ว่ามัน แต่ก็เป็นตาอยากได้ซะดอก มื้อวานนี้ก็อยู่โตโซดโตโซดมากินข้าว แล้วมื้อนี้มันได้ลูกแล้ว เฮาสิไปหาเบิ่ง ได้ยินเพิ่นเว้าอันตอนลงมาเกือมื้อเช้านี่รถ บ่เห็นมันมา สงสัยมันได้ลูก สิไปเบิ่งดูมันได้อยู่หม่องใด ไปหาเบิ่งก่อน มันบ่เห็นไปนำหมู่ หมู่เขาออกไปหาอยู่หากิน มันก็บ่ไป ท้องมันอยู่โตโซดโตโซด นมเบ่งอยู่มื้อวานนี้ เฮาละพาวเกือละพาวขึ้น เฮามาค่ำแล้วมื้อวานนี้ ก็เลยบ่ได้เลาะเบิ่ง อยู่หม่องใดพี่น้อง บัดนี้ แต่เก่ายังไคมันบ่ได้ฮก ก็หาเห็นฮังง่าย อันนี้เพราะว่าผู้หญ้ามันจะฮังมันสิอยู่ไส หญ้าเพิ่นก็กว่าแล้วเด้ มันก็เอาหญ้าแล้วเฮ็ดฮังให้ลูกมัน มันมาอยู่ไกล มันไกลอ่างน้ำ มันสิมักมาได้ไกลอ่างน้ำ ได้หน้าแล้ง อยู่ไสน้อบัดนี้ หาฮังหมูก็บ่เห็น มันเสื่องคักเลยพี่น้อง คือกันกับมันอยู่ในป่า เฮาสิไปหามันเห็นง่ายๆ บ่ อันนี้ก็มันอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนา จักมันอยู่หม่องใดฮังมันก็ได้ อุด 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 ลี้มิดอิมซิมอยู่หม่องใดน้อ ได้ยินแต่อันเพิ่นเว้า ไทเฮือนเว้าว่า หมูได้ลูก เพิ่นว่า จะมันอยู่ไสฮังมัน มันบ่ได้เห็น จักมันอยู่ประเทศใดของโลก ยังหาบ่เห็นอยู่ บ่นึกว่าฮกกะฮกกะเดาะ แต่พาทางนั้นซุมนั้นจะแล่นมาแล้วพุ้น แล่นขึ้นมานำเจ้าของมาแล้วพุ้น พุ้น อีด่างขึ้นมายืนท่าแล้ว ยังบ่เห็นแต่หมูแม่ได้ลูก มันอยู่ไส อยู่ไสน้อบัดนี้ อยู่ไสฮังมันบัดนี้ หญ้าพัดผู้เพียงแอวผู้ อู้เด้ เห็นฮังเพิ่นแล้วนี่ นี่ นี่ ฮังเพิ่นนี่ โอ้ เฮ็ดฮังอยู่นี่บ่เฮ้ย คือบ่ออกมาเลยว่าแม่ก็ได้ เห็นแต่ฮังแม่ไปอยู่ไส มันได้แนวนี้จับเจือบ่ หรือว่ากำลังได้ หรือว่าแนวใด คือยังเห็นแต่ฮัง ฮูบัดอยู่ทางใดบาดนี้ หือ อุด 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 มันมีฮังเดียวบ่ ตามปกติมันต้องเฮ็ดฮังเฮ็ดทางเข้า ฮังมันคือเป็นแนวนี้หวา ฮังคือบ่มีฮู บ่มีทางเข้า อุด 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 เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ละฮังหมูนี่ หากมันคือเฮ็ดผิดแปลกจากแม่มันวะ อันนี้มันได้ลูกเทื่อแรก แม่มันต้องเฮ็ดฮู บ่แม่นมันกำลังได้ลูกบ่ หือ เด้ อุด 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 นะ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงเพิ่น ได้หรือยังลูกฮะ มันฮ้อนเนาะ หาผ้ามาขังหม่องนอนให้ อุด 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 เป็นแนวใดเฮ้ย หือ เป็นแนวใด อุด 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 เออ ดีฮะ โอ้ ยังบ่ได้บ่ มันเจ็บท้อง โอ้ย ถ้าเกิดว่ามันได้ลูก โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้สักโต หือ ได้แล้ว เห็นลูกน้อยแล้ว ได้สักโต อุด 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 ว่าบ่เห็นหมูตัวเดียว อย่าบอกว่าได้ตัวเดียวหนึ่ง บ่คือกำลังได้ หือ อุด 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 นี่พี่น้อง ฮังมัน มันฮ้อน เฮ็ดฮัง ได้ลูกสักโต หิวบ่ หือ หิวบ่ หือ ได้สักโตลูกนะฮะ หือ ได้สักโต เห็นบ่พี่น้อง เห็นหมูอยู่บ่ นี่เด้หมูก็ได้ โทรศัพท์ก็คือบ่ชัดแท้ๆ ฮ้อนแล้วมาได้อยู่นี่นะ ได้สักโต เห็นลูกอยู่ตัวหนึ่ง หือ ได้สักโตแล้ว
สี่หลักมันขึงอันแสลมมันเนาะอีก
เออ มันฮ้อนเด้ มันมาได้ บ่มี บ่ได้ ได้ใกล้กกไม้ ได้กลางไฮ่นาคักกะโด มากินบัดนี้ เอามาเกือถึงหม่องถึงฮังเลย มันหากกะได้อะไร มันบ่เห็นก้นมันเนาะ หรือว่าได้ตั้งแต่คืนนี้ บ่ได้ เฮาก็บ่ฮู้ เห็นลูกหมูอยู่ตัวเดียว อุด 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 ใส่ลูกนะ ลูกเห็นตัวเดียวหนึ่ง ท้องก็จักลดแต่ใด กำลังได้หรือแนวใด คือบ่ได้เห็นก้นมัน ก้นมันไปอยู่ทางพุ้น ย่านว่าได้ตั้งแต่คืนนี้ก็บ่จัก เบิ่งลูกคือหันแท้ ว่ามันได้ตัวเดียวเท่านี้ ถ้าหากกะได้มันเฮาบ่กินหยังเท่ากับมันเจ็บท้อง มื้อวานนี้ก็มาเกือตอนแลงก็ออกมากินอยู่เด้อแหละ กินอาหารแล่นไปนำหมู่อยู่ เบิ่งมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮัง เฮ็ดฮังมันมืดมันค่ำนะ ตุ๊ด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  ลูกเพิ่นกะ จักโตแม่โตเถิก เบิ่งทางหลังก้นมันพี่น้องเอ้ย แม่มันกินอยู่ทางหน้า ได้ลูกตัวเดียว แต่หีมันก็ยังบวมอยู่เลยล่ะ ท้องก็ยังโยดโตนอยู่ โอ้ มันหากกะได้มั้ง หรือแนวใด เห็นบ่พี่น้อง เห็นภาพบ่ อันนี้ลูกมันนะ หากกะได้ ยังบ่หันนะ จักหมูเถิกหรือแม่ อีมิบ่นะ แดงกะปามอยู่นี่ อีมิหรืออะไรไม่ทราบ แม่มันกิน หมุนฮังมันมาเบิ่ง อุ๊ด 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 มันได้เมื่อคืนนี้ บ่คือได้เช้านี้ ถ้าหมูมันเจ็บท้อง ถ้ามันได้ตอนนี้มันสิเบ่งออกมาอีก มันบ่น่าสิกินนะ มันยังบ่คือกินอยู่ แต่ลูกก็ยังบ่ได้หัน ย่างกะเปะกะปะอยู่ โอ้ อีมิแล้ววะนะ อีมิ อีมิ โอ้ย ได้ตัวแม่ ลายหมากแตงไทย มาเจาะเบิ่งทางหลัง มาเจาะฮังเพิ่นเบิ่ง มันเฮ็ดคักก็ได้ฮังมันก็ได้ ตกเลย ผลึกเพิ่นมา มึงสิได้ลูกให้กูตัวเดียวนี่เถอะ ท้องคือยังบ่ใหญ่เนาะ เฮาสิมาจอบอีกพี่น้อง มันสิเบ่งออกมาอีกบ่แนวใด มันสิได้อีกบ่ เบิ่งสิหักก็ได้ลูกตัวหนึ่ง แต่มันทิ้งช่วงหึง อันนี้มันสิออกมาอีก ก็จอบเบิ่งพี่น้อง มาจอบเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เป็นจั่งใด สิได้หาผ้ามาคลุมมันแล้ว ตากแดดมันฮ้อนแล้วนี่ ได้กลางทุ่งนา บ่มีต้นไม้ต้นตอกคือจั่ง ใครแน่แต่ใกล้สระน้ำ